เป็นเพลงที่มีชื่อว่าชายคนหนึ่งนะครับเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้กล่าวแทนพวกเราทุกๆคนเลยเพลงนี้เพราะ
ครับผม
ใช่แล้ว
ว่าเหมือนกับเราก็เป็นแค่ หนึ่งคนนะฮะที่ อยากร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังและทุกคนก็น่ารักกับเรามาตลอด
เรียกได้ว่า เราอยากมอบความสุขมอบความสนุกมอบความรักให้กับทุกๆคนนะครับผม ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราตั้งใจเลือกที่มีความหมายดีๆมอบกับให้ มอบให้กับไม่ใช่มอบกับให้เนี่ยผมเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> มอบให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านทั้งสามร้อยกว่าท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ น่ารักจังเลยได้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง ที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่ต้องการสิ่งใด
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมา ให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ อาจพอจะมีให้ฉัน
ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
วันนี้นะครับเดินทางมาถึงไลฟ์ครั้งที่หกแล้วเราไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ ทุกๆคนจริงๆนะครับที่สนับสนุนดูเราอยู่ทางบ้าน
ครับผม
และก็มาสนับสนุนให้กำลังใจเราถึงที่นี่ด้วยนะครับดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้
ครับผม
ก็ขอให้อวยพรปีใหม่กัน
ส่งท้ายปี
ส่งท้ายปี
เริ่มจากพี่โต้อวยพรแฟนๆกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับผมก่อนจะอวยพรก็ขอขอบคุณทุกคนกับที่ผ่านมานะครับผมต้องบอกว่าเป็นปีที่พิเศษสำหรับพวกเราจริงๆนะครับที่ได้เจอทุกๆคนนะครับเป็นปีที่พิเศษและเปลี่ยนชีวิตโต้มากๆขอบคุณที่รักกันมากขนาดนี้นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดรวมถึง
ล่วงหน้าล่วงหน้า
พี่เอฟแล้วก็น้องสิทธิ์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งเอาไว้เราไปเริ่มต้นกันใหม่กับสิ่งที่ดีๆในปีหน้านะครับตัวก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนนะครับพบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้รักพวกเรากันไปแบบนี้นานๆนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
พี่เอฟฮะ พี่เอฟครับ
ห้ามบอกว่าเหมือนโต้ ห้าม
กำลังเตรียมกันเลย
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมก็ขอบคุณรายการ The Golden Song นะครับที่เปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้นะครับจากที่เคยร้องเพลงนะครับแล้วไม่มีคนมาดูนะครับผมก็คือเป็นแค่นักร้องรับจ้างครับผมณวันนี้นะครับก็ดีใจมากๆที่มีทุกคนแบบเรียกชื่อเรานะครับผมว่าน้องเอฟนะครับผมแล้วก็ขอบคุณครอบครัวนะครับ The Golden Song ที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับน้องสิทธิ์แล้วก็น้องสิทธิ์ไม่ใช่สิน้องโต้
น้องโต้น้องโต้
น้องโต้นะครับผมแล้วก็น้องสิทธิ์นะครับผมแล้วก็นักดนตรีทุกคนนะครับผมที่ทำให้ไลฟ์มันเกิดมาได้นะครับก็ขอบคุณจริงๆที่ตั้งแต่มีไลฟ์มาตั้งแต่มีทุกคนนะครับผมชีวิตผมก็มีความสุขไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆครับก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจาก
นอนเยอะไปนอนเยอะ ครับ
ไม่เหมือนเดิมเพราะเดี๋ยวนี้เต้นเก่งมาก
พัฒนาขึ้น
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อ้าว โอ
โอ้ยอย่าร้อง
้
ไม่เอาอย่าร้อง
ย เดี๋ยวก็น้ำท่วมกันตรงนี้หมดหรอก สำหรับสิทธิ์นะครับก็
มันมาเอง
ขอบคุณเช่นเดียวกันเหมือนกับที่พี่โตพี่เอลพูดไปเลยคือขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณแฟนๆขอบคุณรายการนะครับคือต้องก็เหมือนพี่เอฟพี่โตเหมือนกันเลยคือเราก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ที่ก็ไม่เคยมีใครมาสนใจนะฮะสิก็ร้องเพลงกลางคืนร้องที่นี่ด้วยเมื่อก่อนนะครับก็ไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนติดตามจะมีหลายๆท่านเข้ามาทักทายไม่เคยแล้วพวกเราไม่เคยเหนื่อยที่จะต้องถ่ายรูปหรือว่าที่จะพบปะกับทุกๆคนเพราะว่ามันมีความสุขแล้วก็ตื้นตันใจทุกครั้งนะครับส่วนปีใหม่นี้ปีใหม่หน้านะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องราวดีๆและที่สำคัญขอให้มีพวกเราอยู่ในใจกันตลอดไปนะครับสุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าครับทุกคน ดีใจที่มีไลฟ์เกิดขึ้นถึงหกครั้งแล้วและหวังว่าจะได้เจอกันต่อไปในครั้งที่เจ็ด
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
เมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจ้งอีกที
ครับผม
ครับผม
ท่อนสุดท้ายแล้วครับถ้าใครร้องได้ช่วยกันนะฮะ ขอแค่เพียงมีใครที่ห่วงใย
ที่ห่วงใยกัน
เกือบดีแล้ว
ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่ง ใด ขอบคุณบายอินทาวขอบคุณวงโอลิเวอร์ขอบคุณทุกคนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Love you.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับขอบขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะฮะ
ขี้แงมากเลยบาย
โอ้ย
ครับ
<laughs> มันไปเองอะ <laughs> จริงพี่ก็
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันเป็นความซาบซึ้งจริงๆนะฮะ
ใช่แบบ
เขาเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูง
อ่า
<laughs> อ่าก่อนก่อน
อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนครับ